เออ ลูกค้าครับ งบประมาณของคุณ จอช ที่เตรียมเอาไว้เนี่ย คิดเป็นตัวเงินเนี่ยสำหรับปาเจโร่นะฮะตัวนี้ตั้งงบไว้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
จริงๆผมตั้งงบดาวไว้ประมาณ500,000ครับแต่ว่า ไปออกมาหลายที่แล้วมันออกไม่ได้เพราะว่าผมติดเรื่องปัญหาของบูโรก็คือช่วงโควิดรอบแรกเนาะ
ครับ
ครับ ต้องเรียนคุณสมรุตอย่างนี้ครับคือผมเนี่ย ไปจัดมา3ที่แล้วไม่ผ่าน ครับก็วันนี้ก็เลยเห็นโฆษณาของคุณสมรุตทาง Facebook ก็เลยเข้ามาคุยดูว่าแบบ มีวิธีการประมาณไหนที่จะช่วยผมได้บ้าง
เอาไปแล้วฮะ คุณต้องคิดว่า คุณสมรุตเนี่ยผมไม่หลอกแน่ๆเลยใช่ไหมไอ้ประเภทลูกค้าที่ว่าเคยติดประวัติเครดิตบูโร เราจัดได้เนี่ยมันออกได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้นะฮะคุณโจช
ครับผม
ผมจัดได้ทีนี้เนี่ยก่อนจะไปถึงขั้นนั้นนะ